หูฟังแบบคาดหัวหรือเฮดโฟน เฮดโฟน เป็นหูฟังอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากเป็นหูฟังที่สวมใส่สบาย ไม่อึดอัดเหมือนหูฟังแบบอุดหูหรือ in-ear ซึ่งหนึ่งในแบรนด์ผู้ผลิตชั้นนำของโลกก็คือเฮดโฟนของ SONY ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพเสียงที่จัดเต็ม มีความทนทานซื้อรุ่นหนึ่งสามารถใช้งานได้ยาวนานหลายปี อีกทั้งยังมาพร้อมกับงานประกอบสุดเนี้ยบที่สามารถบ่งบอกถึงความพิถีพิถันในขั้นตอนการผลิตได้เป็นอย่างดี เฮดโฟนของ SONY มีวางจำหน่ายหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เน้นการตัดเสียงรบกวนเป็นพิเศษ รุ่นที่จูนเสียงเบสให้เด่นชัดขึ้น รวมไปถึงมีให้เลือกทั้งเฮดโฟนแบบมีสายและไร้สาย ทำให้หลายคนที่กำลังสนใจเฮดโฟนของ SONY อยู่ไม่รู้ว่าควรเลือกซื้อรุ่นไหนถึงจะเหมาะสมกับลักษณะการใช้งานของตนเอง บทความนี้จึงจะมาแนะนำวิธีการเลือกเฮดโฟนของ SONY พร้อมทั้ง สิบ อันดับเฮดโฟนของ SONY หลากหลายรุ่น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือเฮดโฟนของ SONY รุ่น ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นี่คือเฮดโฟนของ SONY แบบไร้สายรุ่นท็อปสุดที่โดดเด่นทั้งเรื่องการตัดเสียงรบกวนและคุณภาพเสียงที่ทรงพลัง โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป เอช ดี Noise Cancelling คิว เอ็น หนึ่ง ที่ภายในประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงในสภาพแวดล้อมต่างๆ และทำการตัดเสียงรบกวนรอบทิศทางได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่สุด ส่วนคุณภาพเสียงก็มีหมัดเด็ดอย่าง ดี เอส อี อี Extreme ที่จะประมวลผลและชดเชยรายละเอียดเสียงที่สูญหายจากการที่ไฟล์เสียงถูกบีบอัดเนื่องจากการส่งข้อมูลเสียงแบบไร้สาย อีกทั้งยังรองรับความถี่เสียงตั้งแต่ สี่ เฮิรตซ์ ลบ สี่หมื่น เฮิรตซ์ และ แอล ดี เอ ซี คุณภาพเสียงระดับ High Res ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เฮดโฟนของ SONY รุ่น ดับเบิลยู เอช เอ็กซ์ บี เก้าศูนย์ศูนย์ เอ็น หากใครที่มีงบประมาณไม่ถึงเฮดโฟนของ SONY รุ่นท็อปอย่าง ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ รุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เพราะรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นรองท็อปที่มาพร้อมกับฟีเจอร์และฟังก์ชันเด่นที่จัดเต็มไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นไดรเวอร์ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรที่มาพร้อมกับระบบเสียง Extra Bass ที เอ็ม ลงลึกเสียงเบสให้ชัดเจนให้คุณสนุกกับการฟังเพลงมากยิ่งขึ้น ต่อมาคือระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Digital Noise Cancelling ดื่มด่ำกับการฟังคอนเทนต์ต่างๆได้มากกว่าที่เคย นอกจากนี้เฮดโฟนรุ่นนี้ยังรองรับ แอล ดี เอ ซี Codec ทำให้สามารถฟังคอนเทนต์เสียงระดับ High Res ได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เฮดโฟนของ SONY รุ่น เอ็ม ดี อาร์ หนึ่ง เอ็ม สอง รุ่นนี้เป็นเฮดโฟนไลน์พรีเมียมที่จัดเต็มด้วยคุณสมบัติแห่งความเป็นเลิศ เลือกใช้ไดรเวอร์ เอช ดี ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ช่วยในการรับฟังเสียงใสแจ๋วคมชัดแม่นยำทุกท่วงทำนองย่านความถี่กลางถึงสูง และยังมีเทคโนโลยีถ่ายทอดเสียงสูงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอบโจทย์ทุกแนวเพลงที่ใจปรารถนา นอกจากนี้ภายในยังมีสายเคเบิลที่เสริมมาเพื่อช่วยสร้างสมดุลในการรับฟังของหูซ้ายขวาด้วย ไอเทมนี้ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันให้มีน้ำหนักเบา ส่วนแผ่นครอบหูบุด้วยวัสดุลดแรงกดดันจึงสวมใส่สบาย บิดพับไว้ใส่กระเป๋าเพื่อพกพาได้ โดดเด่นกว่าใครด้วยรูปลักษณ์ไฉไล สวยงามดูดีมีสไตล์ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเฮดโฟนของ SONY รุ่น ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สาม เฮดโฟนรุ่นนี้เป็นที่สุดแห่งไอเทมที่ให้เสียงที่มีความละเอียดสูงและป้องกันเสียงรบกวนได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะเสริมด้วยโปรเซสเซอร์ คิว หนึ่ง จึงสัมผัสความเงียบได้อย่างแท้ทรู เกิดเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่มีแค่คุณกับเสียงเพลง ฟังครั้งแรกรู้สึกได้ถึงความสมดุลของเสียงเพลง ส่งพลังเสียงย่านความถี่ระดับกลางถึงเสียงสูงอย่างลื่นไหล พร้อมกันนั้นยังตอบโจทย์ผู้ชื่นชอบเสียงเบสแบบหนักๆเข้าถึงทุกมิติแห่งเสียงได้ดีจุดเด่นอีกอย่างคือแผ่นครอบหูฟังที่สามารถปรับปรุงให้สวมใส่สบายด้วยการบุโฟมยูริเทน ลดการบีบใบหูตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา สามารถหมุน ear cup แล้วจัดเก็บในกระเป๋าพกพาได้สะดวกค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เฮดโฟนของ SONY รุ่น ดับเบิลยู เอช เอส แปดร้อยสิบ เห็นดีไซน์น่ารักแบบนี้แต่เรียกได้ว่าเป็นเฮดโฟนของ SONY ที่ประสิทธิภาพสูงอีกรุ่นหนึ่ง เพราะรองรับคลื่นความถี่เสียงได้ตั้งแต่ ห้า เฮิรตซ์ ลบ สี่หมื่น เฮิรตซ์ หรือก็คือระดับเสียงความละเอียดสูง อีกทั้งยังทำงานแบบไร้สายด้วยบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ และรองรับ แอล ดี เอ ซี Codec จึงมั่นใจได้เลยว่าสามารถฟังคอนเทนต์เสียงระดับ Hi-Res แถมมีให้เลือกถึง ห้า สีสัน ซึ่งแต่ละสีบอกเลยว่าโดดเด่นสะดุดตามากๆ ที่สำคัญคือมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้นพกพาสะดวกจะหยิบขึ้นมาฟังเมื่อไรก็ได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เฮดโฟนของ SONY รุ่น ดับเบิลยู เอช ซี เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็น หากคุณกำลังมองหาเฮดโฟนของ SONY ในงบประมาณราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท และสามารถตัดเสียงรบกวนได้เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะเป็นหูฟังที่ใช้เทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนแบบ Artificial Intelligence เอ ไอ เอ็น ซี สุดอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับไมโครโฟนดักจับเสียง Dual Noise Sensor เพื่อคอยตรวจสอบและตัดเสียงรบกวนที่มาจากรอบทิศทางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับแต่ละสภาพแวดล้อม อีกทั้งยังมีแบตเตอรี่ลี่ไอออนสุดอึดที่ใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบห้า ชั่วโมง พร้อมรองรับ เอ็น เอฟ ซี และมีไมโครโฟนแฮนด์ฟรีสำหรับใช้สนทนาค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเฮดโฟนของ SONY รุ่น Extra Bass ที เอ็ม เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ บี หกร้อยห้าสิบ บี ที ด้วยความสามารถแห่งพลังเสียงเบสที่เข้มข้น เสียงหนักแน่นมีหลายมิติความลึกอันเนื่องมาจากมีเทคโนโลยี Bass Booster ให้ในตัวจึงเพลิดเพลินกับเสียงเพลงได้ตามต้องการ ที่สำคัญ ฟังข้ามวันข้ามคืนยังได้เพราะแบตอึดมากใช้ได้นานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะรุ่นนี้ออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา แผ่นครอบหูขนาดกำลังดีบิดรูปได้ปิดรอบหูได้มิดชิดป้องกันเสียงเล็ดรอดภายนอกได้ดี ผู้ใช้จำนวนมากชื่นชอบด้วยคุณสมบัติเป็นเลิศแต่มาในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย ควรค่าแก่การครอบครองอย่างยิ่งจริงๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเฮดโฟนของ SONY รุ่น ดับเบิลยู เอช ซี เอช ห้าร้อยสิบ เฮดโฟนของ SONY รุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของหูฟังประเภทไร้สาย โดยมีจุดเด่นที่ไซส์กระทัดรัดกำลังดี และมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัม พร้อมฟังก์ชันเด่นอย่าง multipoint ที่ช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆได้พร้อมกันถึงสองเครื่อง ส่วนการเชื่อมต่อระบบไร้สายนั้นจะใช้เทคโนโลยีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ที่รับสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง สิบ เมตร อีกทั้งยังมีระบบ Quick Charge ด้วยพอร์ต Type C ที่ชาร์จเพียง สิบ นาที แต่ใช้งานได้นานถึง เก้าสิบ นาทีเลยทีเดียวค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เฮดโฟนของ SONY รุ่น MDR XB ห้าร้อยห้าสิบ เอ พี เฮดโฟนในรุ่น Extra Bass ที เอ็ม ชื่อก็บอกว่ามุ่งเน้นคุณภาพเสียงเบสให้ทรงพลัง หนักแน่นสมใจเพลงหนักๆฟังแล้วเกิด Impact เต็มอิ่มรองรับเสียงย่านความถี่ต่ำได้เสียงนุ่มลึกฟังสนุกตลอดทั้งวัน แต่ทั้งนี้ก็ไม่ละเลยเสียงอื่นๆ เช่นเสียงกลางก็ยังทำได้ดีฟังลื่นเสียงคมชัดส่วนเสียงร้องก็ใสแจ๋วได้ยินชัดเจนทุกท่วงทำนองรุ่นนี้ยังโดดเด่นด้วยรูปทรงที่สวยงามสง่า มีสีให้เลือกตามความชอบถึง ห้า สี พร้อมสายคาดปรับระดับได้เหมาะกับศีรษะทุกขนาดค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเฮดโฟนของ SONY รุ่น MDR ZX สามร้อยสิบ เอ พี นี่คือเฮดโฟนของ SONY แบบมีสายที่มีราคาย่อมเยาที่สุดโดยมาพร้อมกับไซส์กระทัดรัดและสามารถพับได้ ช่วยให้พกพาสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งรุ่นนี้ประกอบด้วยไดรเวอร์ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรทั้งสองข้าง โทนเสียงอยู่ในระดับกลาง เหมาะสำหรับฟังเพลงป๊อปหรือใช้ดูวิดีโอเป็นหลักอีกทั้งยังมาพร้อมกับไมโครโฟนให้คุณสามารถใช้คุยโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะใช้งานทั่วไปหรือเรียนออนไลน์ก็เหมาะเป็นอย่างมากค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด